สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YAK JEEW นะครับผมตอนนี้คุณอยู่ในช่วง YAK JEEW รีวิวครับผมโอเค คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันหลังดู Ant-Man ภาค 3 ไปนะครับผมหรือว่า Ant-Man and the Wasp ตะลุยมิติควอนตัมนะครับใครที่ดูแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงคิดเห็นยังไงนะผมก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยครับส่วนตัวผมนะถามว่าชอบไหมก็ยัง ก้ำกึ่งกึ่งอยู่นะครับผมเพราะว่า ในเรื่องเนี่ยมันมีหลายจุดเหมือนกันที่ผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแต่ถามว่ามันสนุกไหมมันก็สนุกแหละแต่ว่าแบบก็ยังไม่สุดอะผมว่ามันสนุกได้มากกว่านี้นะครับผมซึ่งเปิดเรื่องมาเนี่ยเดินเรื่องค่อนข้างเร็วเลยนะก็เหมือนแบบเป็นเหตุการณ์หลังจากที่จบธานอสไปนะครับผมซึ่งสกอตแลงเนี่ยก็ได้กลับมาอยู่กับครอบครัวเขาครับผมอยู่กับลูกอยู่กับแฟนอยู่กับพ่อตาแม่ยายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งลูกสาวเนี่ยแคสซี่นะผมก็เหมือนได้สร้างเครื่องคล้ายๆเป็นแบบเป็น Google Map นะผมเอาไว้ส่องดูแผนที่ดูพิกัดอะไรต่างๆในมิติควอนตัมนะครับผมซึ่งมันมีการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างลงไปที่มิติควอนตัมนะครับผมซึ่งเจเน็ตเนี่ยที่ เมื่อก่อนเนี่ยเจเน็ตที่เป็นแม่ของโฮปนะครับผมไปติดอยู่ในนั้นถึง 30 ปีเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งเจเน็ตก็ไม่ได้เล่าอะไรให้กับครอบครัวฟังเลยนะผมว่าระหว่างที่เธอไปอยู่ในนั้นเนี่ยเธอเจออะไรมาบ้างนะครับผมเธอใช้ชีวิตยังไงเธอเป็นใครในนั้นนะครับผมซึ่งไม่ได้เล่าอะไรเลยกว่าจะเล่าได้ก็คือต้องโดนดูดกลับไปที่มิติควอนตัมรอบที่2นะครับผมซึ่งพอดูดกลับไปแล้วเนี่ยก็แยกเป็น2กลุ่มนะครับผมก็คือสกอตแลงกับลูกสาวก็แยกไปนะผมแล้วก็โฮปแฮงค์พิมแล้วก็เจเน็ตก็แยกไปกลุ่มหนึ่งซึ่ง2กลุ่มเนี่ยจะต้องมาตามหากันนะครับผมแล้วก็ระหว่างเดินทางตามหากันเนี่ยเจเน็ตก็เหมือนแบบเป็นกังวลอยู่ตลอดเลยนะครับผมว่าจะมีใครมาตามล่านะครับผมพูดถึงตอนเข้าไปนิดนึงไอ้พวก monster พวกเอเลี่ยนที่อยู่นั้นน่ะมันทำให้ผมนึกถึงการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือการ์ตูนเรื่อง Monster Inc. นะครับผมคือดีไซน์เอเลี่ยนตัวประหลาดอะไรต่างๆนะมันมีความเป็น Monster Inc. สูงมากเลยนะ <laughs> โดยเฉพาะไอ้ตัวที่เป็นตึกไอ้ที่เป็นแบบตัวยึกยือยึกยือครับผมนั่นน่ะมันคล้ายๆ Monster Inc. มากคือแบบฉุดขึ้นมาแป๊บนึงเฮ้ย Monster Inc. นี่หว่าครับผมก็ตลกดีนะผมซึ่งไปมาก็เดินทางมาเจอกันได้สุดท้ายก็ไปจ้าเอ๋กับเจ้าแคงนะผมซึ่งเจเน็ตเนี่ยตอนที่เธออยู่ในมิติควอนตัมเธอก็ได้ไปเจอกับแคงนะผมซึ่งไอ้แคงเนี่ยมันมีหลายตัวตนนะครับผมก็แต่ละพหุจักรวาลก็จะมีแคงอยู่นะครับผมซึ่งไอ้แคงตัวเนี้ยมันถูกในประเทศมานะครับผมมาอยู่ในมิติควอนตัมคือกะจะให้แบบถูกจองจำไว้ในเนี้ยนะครับผมซึ่งไอ้มันจะมีเป็นลูกแก้วพลังงานอะไรสักอย่างนะครับผมซึ่งมันพังแล้วก็ทำให้แคงเนี่ยไม่สามารถออกไปจากมิตินี้ได้ซึ่งพอเจเน็ตไปเจอก็ช่วยซ่อมช่วยอะไรต่างๆสุดท้ายก็กลับมาได้นะผมซึ่งไอตัวยานเนี่ยมันเหมือนมีจิตของแคงอยู่ในนั้นนะผมพอเจเน็ตเข้าไปสัมผัสกับยานปุ๊บก็ได้เห็นถึงความคิดอะไรต่างๆของแคงนะว่าเขาจะทำอะไรเขาจะทำอะไรที่มันแบบโหดร้ายทำลาย จักรวาลอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมซึ่งก็คิดไปคิดมาเอ้ยฉันให้นายออกจากที่นี่ไม่ได้นะผมถ้านายออกไปแล้วนายแบบนายต้อง ฆ่าเป็นล้านๆชีวิตแน่นอนสุดท้ายก็เอาไอตัว อนุภาคพิมพ์เนี่ยยัดเข้าไปในลูกแก้วพลังงานนะผมทำให้ลูกแก้วมันขยายปุ้มใหญ่โตมโหฬารนะผมซึ่งทำให้ แคงเนี่ยไม่สามารถออกไปจากมิติควอนตัมได้ผมแต่อย่างไรก็ตามถึงเขาออกไปไม่ได้เขาก็ได้ทำการสร้างจักรวรรดิของเขาในมิตินี้นะครับผมซึ่ง พอเจเน็ตกับครอบครัวเขาเนี่ยดูดกลับมาที่มิตินี้ครั้งหนึ่งแน่นอนว่าถูกแคงตามล่าแน่นอนนะผมซึ่ง แคงเนี่ยได้ส่งลูกน้องมานะครับผมคือเจ้าโมด็อกนะครับผมซึ่งพีคมากเลยนะมันคือตัวร้ายจากแอนท์แมนภาคแรกครับผมพอเปิดหน้ามาก็โอ้โห <laughs> ฮาเหมือนกันนะคือแบบถามว่ามันโมด็อกเนี่ยมันสำคัญไหมในแอนท์แมนภาคนี้นะมันก็ ไม่ค่อยสำคัญอะไรมากนะผมแต่ว่ามันเหมือนแบบเหมือนเป็นตัวโจ๊กตัวคั่นมากกว่านะเพื่อมาไม่ทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันหนักจนเกินไปนะครับผมนั่นแหละพอจากนั้นก็เรื่องมันก็ดำเนินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมสุดท้ายก็ แคงเนี่ยก็บังคับให้สกอตแลงเนี่ยย่อตัวลงไปนะครับผมไปที่ไอ้ลูกแก้วพลังงานเพื่อที่จะไปย่อส่วนไอ้ลูกแก้วเนี่ยให้มันกลับมาขนาดปกติครั้งหนึ่งเพื่อที่เขาจะได้ออกจากมิติควอนตัมนะครับผมซึ่ง แอนท์แมนก็ยอมทำให้นะครับผมแต่สุดท้ายก็มาสู้กันอยู่ดีครับผมซึ่งฉากต่อสู้ระหว่างแอนท์แมนกับแคงเนี่ยผมรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมแคงมันกากจังวะ <laughs> คือแบบมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบโอ้โหมีพลังแบบมหาศาลสามารถแบบหยุดเวลาได้มีพลังแบบพลังวิเศษอะไรต่างๆนะผมซึ่งเฮ้ยทำไมมันกากจังคุณรู้สึกไหมว่าแคงตัวเนี้ยมันกาก หรือมันเป็นตัวที่กากที่สุดวะเพราะมันมีหลายตัวใช่ไหมตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่กากที่สุดก็ได้คือแบบโอ้โหถ้ามึงมีพลังขนาดเนี้ยมึงโดนมนุษย์ซัดหน้าแบบปึกปึกเอาจริงๆนะถ้าสกอตแลงเป็นโลอักนะครับผมโลอักจากอวตารนะก็คงจะพูดว่าฉันขอโทษด้วยนะที่ต่อยนายต่อยไปหลายหมัดเลย <laughs> คือแบบ <laughs> ผมรู้สึกว่ามันแบบมันโดนต่อยง่ายคือแบบคือมึงมีพลังระดับเนี่ย มึงมาสู้กับคนที่มีพลังระดับเนี่ยเฮ้ยแต่ทำไมมึงสูสีกันจังวะ <laughs> แลกหมัดกันแบบเอื้อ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 นะผมคือแบบเชี่ยเนี้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ มาเจอกองทัพมดอีกกองทัพมดของแฮงพิมพ์นะครับผมโอ้โหถล่มอาณาจักรของแคงซะย่อยยับเลยนะครับผมก็สู้ไปกันมาก็แอนท์แมนก็ชนะไปได้พอชนะเสร็จก็ วาร์ปกลับบ้านนะครับผมคือแค่นี้เลยผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องเนี่ย มัน ไม่ค่อยมีอะไรมากคือสรุปง่ายๆเลยที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือ กลุ่มพระเอกโดนดูดไปที่มิติควอนตัม แล้วก็ดันไปเจอตัวร้ายสู้กับตัวร้ายชนะตัวร้ายแล้วก็วาร์ปกลับบ้านแค่นี้จริงๆนะผม ก็ ผมไม่อยาก spoil ไม่อยากพูดอะไรเยอะเอาเป็นว่าถ้าใครยังไม่ดูไปดูกันเองก็แล้วกันนะแต่ผมรู้สึกงี้จริงๆนะคือแบบมันรวบรัดไปหน่อยนะครับผมไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรสักเท่าไหร่นะผมสำหรับ Ant-Man ภาคนี้แล้วก็แล้วก็พูดถึง end credit นิดนึงนะผม end credit เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญเลยนะผมต้องดูนะคือตอนที่ผมดูลงเนี่ยมีคนลุกออกไปเร็วมากนะผมคือดู end credit แรกจบเนี่ยก็ลุกออกไปเลยแต่ที่จริงมันมี2 end credit นะครับผมซึ่งถ้าใครแบบอุตส่าห์ซื้อตั๋วมาดูแล้วว่าแต่ไม่ได้ดู end credit ตรงเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับผมคือ end credit แรกเนี่ยก็จะเป็นฉากที่แคงเนี่ยแต่ละผู้พหุจักรวาลใช่ไหมมารวมกันแล้วก็เหมือนจะวางแผนทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ต่อไปนะครับผมซึ่งอาจจะปูไปสู่ แอนท์แมนภาคต่อไปหรือเป็นอเวนเจอร์ภาคต่อไปหรืออะไรที่มันแบบใหญ่ขึ้นสเกลใหญ่ขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมส่วน end credit ที่2เราจะได้เจอโลกิด้วยนะผมซึ่งโลกิเนี่ยเหมือนกำลังดูนักวิทยาศาสตร์อยู่นะผมก็ซึ่งก็คือแคงนี่แหละแล้วผมคิดว่าอาจจะเป็นแคงในจักรวาลหลักคือตัวแรกเลยนะผมที่เขาแบบกำลังทำอะไรบางอย่างอันนี้ผมไม่อยากเล่าไปดูเองนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้มี2 end credit นะอยู่ดูจนวินาทีสุดท้ายเลยนะครับผมพีคจริงๆนะผมโอเคคลิปนี้ผมก็มาพูดสั้นๆแค่นี้นะครับผมเอาไว้แบบว่าพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับแอนท์แมนภาค3ก็ไม่อยาก spoil เยอะนะผมอยากให้ทุกคนเนี่ยไปดูเองมากกว่านะแต่ความรู้สึกผม สนุกไหมก็สนุกแต่แบบกลางๆนะผมสำหรับคะแนนเกือบลืมให้คะแนนแอนท์แมนภาคนี้ผมขอให้คะแนนอยู่ที่6เต็ม10ครับผม เอาไป6ก่อนนะครับผมคือถ้ามันแบบว่าสนุกกว่านี้น่าติดตามอุ้ยเป็นไรลูก <laughs> ทีเล็กล้มนะครับผม ก็ถ้ามันแบบว่ามีอะไรที่มันแบบน่าตื่นเต้นกว่านี้แล้วก็อาฉากต่อสู้สนุกกว่านี้อะไรกว่านี้ก็อาจจะให้ถึง8หรือว่า9นะครับผมแต่ว่า สำหรับหนังที่มี detail ประมาณนี้ในเรื่องประมาณนี้เอาไป6ก่อนนะครับผมโอเคคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าใครที่ดูแล้วเข้ามาคุยกันนะครับผมใต้คอมเมนต์เลยโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ช่อง YAK JEEW ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจซื้อโมเดล Godzilla นะครับสามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ YAK JEEW ได้เลยนะครับ